อุ้ยเฮ้ย3ตัวแบบไม่เหมือนกันฮะอุ้ย4ตัว แน่นอนครับดอกนี้โอ้ เฮ้ยดู 6,300 ครับโคตรเฟี้ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เราก็มาจัดเกมเก่ากันสักหน่อยนึงนะครับ Candy Burst เกมลูกรักของผมเองนะผมพกมาอยู่ที่ 11,172 นี่เก็บกันทุกเม็ดครับจัดกันไปไม้ละ300ก่อนละกันนะครับใครไม่เคยเล่นเกมนี้ถือว่าพลาดมากๆนะปล่อย auto ไปสัก1,000ไม้เลยนะครับเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เข้า feature ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับเพราะว่า คือ scatter มันลงมา2ตัวแล้วมันทำ combo ต่อกันได้โหดมากๆนะครับเพราะมันจะมี feature ที่ ถ้า เขาเรียกว่าทำ combo ต่อไปเรื่อยๆมันจะมีนี่เห็นไหม candy ระเบิดเป็นจรวดอย่างนี้ครับมันจะมี candy ระเบิดจรวด candy ระเบิด 3x3 candy สุ่มระเบิด แล้วแต่ละ candy มันเอามาผสมกันได้ด้วยนะกลายเป็น feature ใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำ combo ได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย นะ แล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะสาธยายไปก็มากความครับดอกนี้นี่ฮะ 3x3 ระเบิดไป900 495 แล้วยังไงต่อแบบสุ่มครับสวยดอกนี้ สุ่มเป็นตัวเหลืองนะ4 840อุ้ยอะไรจะพูดผิดพูดถูกกันขนาดนั้น255ดอกนี้สวย เห็นไหมมันอุ้ย แบบสุ่ม สวยอุ้ยแบบสุ่ม2อัน แล้วก็ จรวด1อันยังไงอุ้ยแล้วก็ตูมนี่ฮะ นี่ฮะ อย่างที่ผมบอกดอกนี้ผสมปนเปยังไงสิ มันผสมกันได้นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันผสมกันได้ยังไง อุ้ยเฮ้ย3ตัวแบบไม่เหมือนกันฮะอุ้ย4ตัว แน่นอนครับดอกนี้โอ้ เฮ้ยดู 6,300 ครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยว นี่ดอกนี้อีก 1,110 หูย มันสะใจซะเหลือเกิน อะไรกันครับนี่240อ่ะไปต่อครับ120นะแล้วมีแบบสุ่มอีก1ตัวครับสวยดอกนี้น้องเขียวได้กินต่อแน่นอนครับ ตัดไปต่อโอ้โหไหลเป็นขี้ ไหลเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับยังไหลต่อไม่มีที่สิ้นสุดผมบอกไปแล้วว่าเกมนี้มันสุดจริงๆว่ะ combo เดียว combo เดียวก็เสียวได้นะจ๊ะหนูจ๋าสุดจัดเกมนี้ Candy Burst ลูกรักของพ่อจริงๆเลยนะเนี่ย เอาดิ <laughs> ยังไม่เสร็จครับมันยังทำ combo ไม่เสร็จนะดอกนี้มาอีก270เรียบร้อยครับ ไม้เดียวก็เสียวได้ฮะ พกมา 11,000 ดอกนี้ทำ combo ไปดอกเดียวเน้นๆ 20,625ครับโอ้โหไม่ต้องเข้าฟีเจอร์แต่อย่างใดกดหยุดเลยละกันนะครับ โอ้โหสะใจจริงๆว่ะพกมาแค่ 11,000 จบออกไป 26,127 เอาเป็นว่าพอแค่นี้เลยละกันนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะบอกเลยแนะนำจริงๆนะเกมนี้นะ Candy Burst ครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ